เรียกเงินคืนโครงการรัฐกว่า 17 ล้าน ทำไมทวิตเตอร์เรื่องนี้ถึงได้ร้อนแรงนะ เหตุการณ์เกิดขึ้นจากที่ร้านค้ารับสแกนการจ่ายเงินโครงการต่างๆของรัฐบาลที่ออกมาเยียวยาช่วงโควิด -19 แล้วปรากฏว่ามีบางร้านเนี่ยดูสงสัยว่าเป็นการทุจริต รัฐก็เลยเรียกคืน แง่มุมทางกฎหมายเจ้าของร้านกับผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยใครผิดใครถูกมาฟังกันดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับในช่อง YouTube ทนายคู่ใจวันนี้ครับไม่พูดถึงคงไม่ได้นะครับจริงๆเรื่องนี้เราพูดกันมาหลายรอบแล้วนะครับอย่างล่าสุดครับวันที่ 10 ตุลาปี 64 นะครับกลายเป็นแฮชแท็กโด่งดังเป็นอันดับ 3 ใน ทวิตเตอร์ แล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับแฮชแท็กเรียกเงินคืนโครงการรัฐที่หลายคนออกมาบ่นว่าในเมื่อรัฐบาลเนี่ยแจกแล้วเนี่ยทำไมต้องมีเงื่อนไขยุ่งยากไปหมดเลยแจกแล้วเนี่ยไม่ตรวจสอบได้ไหมคือราชการเนี่ยก็ทำหนังสือติดต่อไปยังร้านค้าเพื่อเรียกเงินคืนหลังจากที่อัดฉีดเข้าโครงการอย่างหนึ่งเราชนะคนละครึ่งมาตรา33เรารักกันและมีการอ้างว่าไม่ใช่เฉพาะร้านที่ถูกเรียกคืนยังหมายถึงประชาชนทั่วไปที่เข้าไปใช้สิทธิ์กับร้านดังกล่าวก็โดนเอกสารจากทางรัฐเรื่องฝ่าฝืนหลักเกณฑ์ของโครงการถ้าไม่โต้แย้งต้องจ่ายเงินคืนอ้าวแสดงว่ารัฐเรียกคืนทั้งร้านค้าทั้งประชาชนที่เข้าไปใช้สิทธิ์ร่วมกัน เอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ทีนี้ครับ ผู้ใช้ทวิตเตอร์หลายรายก็โพสต์เอกสารการเรียกเงินคืนจากสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ เช่นโครงการเราชนะโครงการคนละครึ่ง พร้อมระบุในเหตุผลลงไปว่ามีพฤติการที่เข้าข่ายไม่ปฏิบัติตามหรือฝ่าฝืนเงื่อนไขโครงการ และข้อเท็จจริงที่ท่านชี้แจงไม่สอดคล้องกับธุรกรรมการรับเงินของโครงการ จึงขอให้คืนเงินที่ได้รับจากโครงการภายใน 30 วัน 17 ล้านภายใน 30 วันนับตั้งแต่ได้รับหนังสือฉบับนี้โดยมีหลายคนโพสต์หนังสือที่ได้รับเป็นหนังสือตราคุดประทับตายางพร้อมลายเซ็นกำกับจึงคาดว่าไม่ใช่เอกสารปลอมโดยจำนวนที่เรียกเก็บนั้นมีตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักหลายล้านและมีข่าวว่าบางคนโดนไปกว่า 17 ล้านก็โดนจริงๆนะครับหากไม่เห็นด้วยร้านค้าสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน 15 วันอย่างไรก็ตามก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการของทางภาครัฐรัฐมีข้อตกลงว่าหากตรวจสอบพบทุจริตจะมีการเรียกเงินคืนทั้งหมดทั้งบัญชีไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะรายการที่ทำทุจริตเท่านั้นคาดสาเหตุที่โดนเรียกคืนว่าเพราะทำผิดเงื่อนไขรับแลกโครงการเราชนะคนละครึ่งเป็นเงินสดนั่นเองโดยทั้งนี้นะครับสาเหตุที่ทำให้ร้านทั้งหลายเนี่ยได้รับหนังสือชาวเน็ตก็วิเคราะห์ว่าอาจทำผิดเงื่อนไขเรื่องการรับแลกเงินสดในเป๋าตังเป็นเงินสดหรือบางคนใช้โครงการนี้เข้าร่วมกับออนไลน์คนที่ซื้อสินค้าอยู่จังหวัดหนึ่งแต่ไปสแกนที่อีกจังหวัดหนึ่งทั้งที่มีกฎคือมีกติกานะครับคือร้านค้าเนี่ยเขาห้ามเอาไปขายออนไลน์ห้ามขายลอตเตอรี่ห้ามขายสินค้าสิ้นเปลืองอย่างเช่นเหล้าบุหรี่เขาห้ามเข้าร่วมโครงการเลยแถมจำนวนที่เรียกคืนค่อนข้างน่าสะพรึงเพราะโดนกันหลักแสนหลักล้านสูงสุดเท่าที่เห็นในเอกสารก็คือ 3.5 ล้าน ทีนี้ครับอีกด้านหนึ่งคนต้องการเงินสดมากกว่าซื้อของทำไมต้องมาเรียกคืนนี่คือสิ่งที่คนตั้งคำถามนะคือคนที่เขาเป็นผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเวลาเข้าร่วมโครงการแต่ก็อยากได้เงินสดคือไม่อยากซื้อของแต่อยากเอาตังค์มาหมุนก่อนนะเข้าใจป่ะนี่คือสิ่งที่คนเขาคิดนะอย่างไรก็ตามนะครับเรื่องเหล่านี้มีประเด็นหลายๆอย่างที่น่าสนใจมุมมองน่าวิเคราะห์เหมือนกันนะครับจากกรณีที่เกิดขึ้นมีความเห็นว่าอย่างไรบ้างอย่างแรกนะครับคุณผู้ชมครับต้องเข้าใจนะครับว่าไอ้เงินโครงการนี้มันเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางภาครัฐใช่ไหมรัฐเขาบอกว่าถ้าคุณจะเข้าร่วมโครงการย้ำนะครับถ้าคุณจะเข้าร่วมโครงการคุณต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข 1 2 3 4 1 ห้ามแลกเป็นเงินสด 2 ห้ามใช้ผ่านทางออนไลน์ 3 ห้ามเอาไปซื้อลอตเตอรี่เหล้าเบียร์บุหรี่นี่คือเงื่อนไขหลักๆเขาแต่อาจจะมีมากกว่านี้แต่หลักๆคือประมาณนี้เลยทีนี้ถ้าคุณปฏิบัติตามเงื่อนไขได้ก็ไม่มีปัญหาผมก็เข้าร่วมโครงการผมก็ใช้จ่ายจริงใช้ไม่ครบด้วยเพราะว่าไม่รู้ซื้ออะไรนะแต่บางคนเขาก็อยากได้เป็นเงินสดเอาไปหมุนอย่างอื่นนะแต่ส่วนหนึ่งคือต้องเข้าใจนะครับว่าโครงการนี้ไม่ใช่โครงการนอนอยู่บ้านแล้วเขาแจกเป็นโครงการคุณต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเพราะฉะนั้นมันจะมีเงื่อนไขอ่ะผมถามง่ายๆคุณไปซื้อเช่าซื้อรถยนต์กับไฟแนนซ์คุณจะเอาไปซื้ออย่างอื่นนอกจากรถยนต์ได้รถยนต์คันหนึ่ง500,000เขาปล่อยกู้มาคุณเอา500,000ไปซื้ออย่างอื่นได้ไหมไม่ได้เขาให้คุณซื้อรถยนต์คุณก็ต้องซื้อรถยนต์นี่คือสิ่งที่มันกำหนดเอาไว้เลยหากทำไม่ได้เนี่ยก็เป็นเรื่องปกติที่หลวงจะต้องเรียกเงินคืนเพราะเป็นการใช้จ่ายเงินผิดวัตถุประสงค์ของโครงการถ้าไม่เรียกเงินคืนนั่นสิจะมีความผิดต้องแยกนะครับเขาให้คุณเอาไปใช้จ่ายเพราะงั้นคุณต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขซึ่งมันไม่ได้ยากเลยอ่ะอีกแง่มุมหนึ่งผมชวนคุณผู้ฟังคิดอย่างนี้นะสมมุติว่าคนเข้าร่วมโครงการเราชนะคนละครึ่งโครงการเราเที่ยวกันแล้วไม่ได้ไปใช้จ่ายเงินจริงๆแต่เอาเงินหลวงไปเบิกคืนกลับมาก็เป็นการฉ้อโกงหลวงดิก็เป็นการหลอกลวงหลวงอะดิเป็นการปลอมแปลงเอกสารไปเบิกตังหลวงเอามาดิเห็นไหมครับเริ่มกลายเป็นคดีอาญาแล้วมีทางไหนบ้างที่จะสามารถแก้ไขหรือแก้ปัญหากับร้านค้าได้อย่างแรกเลยนะครับสำหรับร้านค้าที่ไม่ได้รับแลกเป็นเงินสดนะครับก็ทำหนังสือชี้แจงเข้าไปครับว่าคุณมีต้นทุนในการซื้อขายของเท่านั้นเท่านี้บาทเอาไปโชว์ให้กับกระทรวงการคลังดูอย่างเช่นคุณขายได้ประมาณ500,000คุณซื้อของมา 300,000 กำไร 200,000 คุณเอาต้นทุนเนี่ยไปโชว์เลยว่าซื้อมาจริงขายจริงนายคนนี้รับของไปหมดแล้วจริงแค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยแต่การที่คุณชี้แจงที่มาที่ไปของสินค้าไม่ได้แสดงว่าคุณไม่ได้ขายของจริงหลักง่ายๆเลยและอันเนี้ยมันต้องสแกนผ่านมือถือใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่จะมาซื้อของกับคุณอ่ะจะต้องอยู่ในบริเวณแถวนั้นเว้นแต่ว่าคุณจะขายของผ่านทางออนไลน์ซึ่งเขาห้ามการเรียกเก็บเงินคืนเป็นการกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่อย่างแรกนะครับเป็นการใช้สิทธิ์ของหน่วยงานรัฐเพราะการเบิกจ่ายเงินของทางหลวงต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์คือเข้าใจไหมครับว่าหลวงเนี่ยเหมือนมันเต่าอ่ะเต่าที่เดินช้าๆแต่วันหนึ่งอ่ะมันจะเดินถึงฝั่งครับการตรวจสอบโครงการรัฐบาลหลายๆโครงการเราก็บ่นใช่ไหมครับเฮ้ยเห็นก็รู้ว่ามึงทุจริตกันทำไมมึงไม่ดำเนินการเลยสักทีคือมันเป็นเต่าอะเต่ามันเดินช้ายิ่งโครงการใหญ่มันยิ่งเดินช้าแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันเดินช้าไม่ได้แปลว่ามันไม่เดินโครงการเนี่ยผ่านมาต้องกี่เดือนแล้วเพิ่งจะมาดำเนินคดีแสดงว่ามีคนร้องเรียนเข้าไปก็ต้องส่วนหนึ่งต้องยอมรับแหละครับก็พวกนักข่าวพวกสื่อออนไลน์มันทำให้คนที่เขาเข้าโครงการเนี่ยโดนจับไงฮะผมยังเคยเข้าไปดูเลยนะเข้าไปสืบดูตั้งกันเป็น Facebook พี่เล่นตั้งกันเป็น Facebook เลยบอกใครจะแลกเงินเราชนะใครจะแลกเงินคนละครึ่งใครจะแลกเงินเราเที่ยวกันมาหาผมเดี๋ยวผมแลกเป็นเงินสดให้โอ้โห ร่วมกันเป็นเครือข่ายเป็นขบวนการเลยเนี่ยแบ่งหน้าที่กันทำเลยเนี่ยมีลงใน Facebook หากลุ่มด้วยสุดยอดไหมทั้งที่เงื่อนไขของเขาเนี่ยคุณต้องไปเที่ยวคุณต้องไปซื้อคุณต้องไปช็อปคุณถึงจะได้เงินเพราะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเขาห้ามร้านค้าที่เป็นร้านสะดวกซื้อเซเว่นโลตัสบิ๊กซีห้ามเข้ามันก็เลยทำให้คนที่ขายของระดับล่างได้ประโยชน์กันหมดแล้วคิดดูนะไอ้วิธีแลกเป็นเงินสดอ่ะมันทำได้ไม่ผิดกฎหมายเลยแล้วใครเขาจะไปเขาก็เอาเงินสดไปซื้อของในห้างกันหมดเลยไปกินในห้างกันหมดร้านเล็กๆก็ไม่ได้เงินก็ไม่ได้ไหลเข้าไปเลยผิดวัตถุประสงค์นะครับแบบนี้กรุงไทยมีส่วนผิดด้วยไหมเนื่องจากยอมลงทะเบียนให้เป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไหมผู้รับลงต้องตรวจสอบคุณสมบัติว่าถูกต้องใช่หรือไม่อย่างแรกเลยนะครับธนาคารเนี่ยเป็นเอกชนถึงแม้จะเป็นรัฐวิสาหกิจก็ตามนะจึงไม่อาจร่วมรับผิดในคดีทางอาญาได้คือธนาคารเนี่ยเขาแค่ให้บริการในการลงทะเบียนแต่เขาไม่ได้สนับสนุนให้คุณไปเอาเป็นเงินสดงงไหมคือธนาคารลงทะเบียนการใช้สิทธิ์การจะเป็นประชาชนหรือเป็นร้านค้าก็ตามแต่เขาไม่ได้บอกให้คุณน่ะไปแลกเป็นเงินสดไอ้คุณไปแลกเป็นเงินสดเนี่ยธนาคารทำแค่นี้แต่คุณเอาไปแลกเป็นเงินสดเองเพราะงั้นความรับผิดตรงจุดนี้ไม่เกี่ยวกับธนาคารเลยถ้าธนาคารขึ้นป้ายว่ากรุงไทยสนับสนุนให้คนแลกเป็นเงินสดอันนั้นสิ รับผิดเป็นรายๆไปอยากฝากอะไรถึงร้านค้าที่โดนเรียกเงินคืนบ้างถ้ามั่นใจว่าไม่ได้รับแลกเงินเอาหลักฐานไปกลางเอาไปแจงถ้ากระทรวงการคลังยังไม่ฟังก็ไปฟ้องร้องต่อศาลให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยซึ่งผมเชื่อว่าถ้าคุณขายของจริงคุณต้องมีหลักฐานการซื้อขายของไม่ยากเพราะงั้นเนี่ยชี้แจงได้อยู่แล้วอยากบอกอย่างหนึ่งครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อหลายสำนักหรือข่าวออนไลน์หลายแห่งก็ลงกันเป็นประจำอยู่แล้วว่าคุณต้องไม่ทุจริตเพราะผมบอกอย่างหนึ่งนะครับเงินหลวงตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เคยมีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดกรณีการเรียกเงินคืนของหลวงคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ 222/2560 เป็นกรณีที่เบิกเงินหลวงไปใช้จ่ายผิดวัตถุประสงค์หลวงฟ้องเรียกเงินคืนฐานลาภไม่ควรได้จ่ายคืนเต็มจำนวนนะครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้ครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ